มีส้มไม่มีเทา มีเทาไม่มีส้ม นี่คือแคมเปญของพรรคประชาชนที่ชัดเจน เป็นต้นทางของยุทธศาสตร์หาเสียง และรูปแบบนโยบายบริหารประเทศแบบใหม่ คือไทยทันโลก นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน มองปัญหาการบริหารประเทศไทย ผ่านเลนส์ของตัวเอง ในฐานะของวิศวกรคอมพิวเตอร์ โดยมองว่าประเทศไทยถูกเปรียบเหมือนแพลตฟอร์มทางดิจิทัล แต่เป็นแพลตฟอร์มที่เต็มไปด้วยบั๊กหรือข้อบกพร่องที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพทางสังคมและเศรษฐกิจที่รอการอัปเดต นโยบายของพรรคประชาชนจะมุ่งเน้นการปรับโครงสร้าง ปฏิรูประบบราชการ และปฏิวัติอุตสาหกรรม เพื่อให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลง โดยหัวใจสำคัญคือการปฏิรูปใน 4 ประเด็น คือความมั่นคงแบบใหม่ คือปราบทุนเทา ยึดทรัพย์มิจฉาชีพ ตั้งวอร์รูมไซเบอร์ทำงานร่วมประเทศในแม่น้ำโขง และทั่วโลก ตัวไทยต้องยืนอย่างสง่างาม ไม่เลือกข้าง แต่ยึดหลักการ เศรษฐกิจใหม่ ยกเครื่อง 4 เครื่องยนต์ เศรษฐกิจเพิ่มทักษะมนุษย์ สร้างอุตสาหกรรมอนาคตทำเกษตรให้เป็นอาชีพที่พลิกฟื้นได้จริง และรัฐต้องเป็นฝ่ายสู้ทุนผูกขาด ไม่ยอมจำนน ระบบราชการใหม่ คือการคืนความเชื่อมั่นให้ประชาชน ระบบราชการต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ทำงานเร็ว และเปิดโอกาสให้ประชาชน ร่วมออกแบบผ่านเครื่องมือดิจิทัล คุณภาพชีวิตใหม่ ปฏิรูปที่ดิน ที่ดินไทยกว่า 320 ล้านไร่ ถูกถือครอง และกระจุกตัวในแค่คนบางกลุ่ม การปฏิรูปที่ดินประเทศไทย คือกุญแจสำคัญของการปลดล็อกจากความเหลื่อมล้ำสำหรับยุทธศาสตร์ของพรรคประชาชน นายณัฐพงษ์ย้ำว่าคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องอาศัยใบอนุญาตที่ 1 นั่นคือการสนับสนุนจาก 20 ล้านเสียง หรือครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อเป็นใบเบิกทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้วยการเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ที่เน้นแต่งตั้งผู้บริหารจากความรู้ความสามารถ ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนโควต้าทางการเมืองเหมือนที่ผ่านมา